สบายดีพ่อไปพี่น้องสบายดีมือนีมาพบกันกับสระอีกน้อมือนีสระกัสิผาพี่น้องเราปลาเราดงคือเกาเซิงมือนีเฮากับสีผ้าพี่น้องตอนนี้สระกะหอดปลาหน่อไม้เป็นเทียรับรอยเนาะกาบป๊กไก่เราลอกพี่น้องตอนนี้เฮากับยางแค่หัวหน้านี่แหละพี่น้องมือนี่ทลาก็มาสองผลกับน้องสาวเนาะไปหาซับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะว่าสีแกงหน่อไม้เนาะหรือว่าสีต้มเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็มาหอดปลาหน่อไม้เป็นเทียรับรอย เดี๋ยวเราก็สีหาะเราใหม่เนาะพี่น้องโอ้ท่านี้เขาปลูกมันเลยนเนี่ยพี่น้องทำมาเบิ่งนน้ำกันเลยนะเราใหม่ช่วงนี้แบบว่าเขาจะน้ำหน้าเราพี่น้องเลยว่าช่วงนี้กับบุคคลมีโค้ทาเราใหม่เนาะพี่น้องเนาะมันก็จะมีแน่เนาะอาจจะบรลายแต่ว่าพอมีเราพี่น้องพอได้โ้มพอได้แกงเนาะโอเคตอนนี้เราทามาเบิ่งนน้ำกันเลยเนาะนี่เนาะพี่น้อง ข้าหอดป้าน้ำใหม่เป็นทีเรียบร้อยแล้วโอ้ <c oughs> น้ำใหม่พี่น้องต้องสามน,านาอนเนาะมึงมันก็นอนหน่อยแตงสีเลาวพี่น้องเนาะ ัพี่เนาะโอเคพี่น้องะนอใหม่ที่เขาคุดได้ว่งหนึ่งเนาะกระดาษลายเติบอยู่เนาะพี่น้องนี่แต่เนาใหม่างดินเนาะหวานหวานเลยพี่น้องเลยเครือแตะเคือแต่เบิด์แดดพี่เนาะหอนกว่าสิไรนอใหม่เนาะพี่น้องโอเคตอนนี้เขาก็สาชิ้นางไปหาบอลใหม่อีกเนาะดามเชียมเขาก็โอ้ยรุดเตยอยู่พี่น้องเลี้ยงเขาก็สาทิชาพี่น้อง ไปมองไม่ไปแว๊บซะตาไปไปไซบัดนี้เขาในบอกเดี๋ยวเ่าสีดออกมาทางนี้แล้วพี่น้องโอ้หอนน้าก็บก็วัยชื่อมากพี่น้องเลยเลืมลืามพื้นน้ำมาหิวน้ำนะตอนนี้โอเคตอนนี้เหาสีเขาในส่วงข่าวเจ้าก่อนเนาะสหาเขาบ่หามเหาก็สีฮาคันว่าเขาหามเขาก็ระหามนล้พี่น้องเนาะทางเบืองก่อน นี่แหละนี่เนาะคุ้ตเต้นี่ก่อนไปคุณเอกไม้ที่น้องเลยโอ้ยเจ็บอุ้ยดอกไม้งามอีดีถ่ายรวมๆเลยนะเพื่อเห็นดอกไม้โอ้ขาวขนาดเสียมเสียมขาแล้วอออืื เอาง่ายที่สุดเนาะติ้งดอกสยามก่อนพี่น้องสยามกับมาเกะสยามกับอันตรายจะดีพี่น้องเลยสยามแบบโหดสุดน,นะในอนาคตเสียามต้องเป็นแบบนี้ทำไมอน,อนาคตในตอนนี้เนี่ยอนาคตของฉันก็โอ้ยสาบบ่ได้โอือ โอ,โอ้น้ำเสียงผูุขุดน้องไม้พี่น้องน้องไม้ก็เอาไปไล่โอ้โหถ่าย,ย,ยไล่แต่หัวนิดนึง, <c oughs> นงไล่แต่หัว <c oughs> <c oughs> ยวดอดช่้งนี้เขาบคอยห้าน้องพี่น้องเนาะเขาขึ้นช่วงก่อน,นขอขอเขาจะหาน้องไม้หันผมว่าสีได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้เ้าก็มาคำเนาะเ้าก็นไล่เนี่ย หลายพวกอ้อขวบผีซาโม,ามงนแบบนั่นอ่อห้าลามเสียมลามเสียมคูด <c oughs> ได้เหงดาหาลายเตป่าดามเสียมมันนี่น้อยเป็น้อกลามเสียมมันหายนะตอดยางมาพี่น้องคือคือคือโคมพอไปหาดามเซียมจากโลกป่ะคะจังเห็นแบบจีหะเทือเนาะจยากไปเห็นโอ้กลัวเสียไหนมาหาหน้องใหม่มทำบ้านดา โอเคพี่น้องตอนนี้สาบายมเอาหน่หนอไม้เนาะฮักเบิง้งโอ้ยฮักแกงสีเบิ้งไงสีสเลบอกว่เอาอยู่นนนี่ออกเบิ้งไงเสีเอานี่นี่มีแต่น,นอนยายพี่น้องเช้าพระเจ้านอนยายอีดีอู้อยู่ไหนพุ่นพี่น้องพุน่นเอาลายอีบะ กะสิเอาดายูเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิเอาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะนี่สวนดินเด้อขย่มันตกค่ะแต่นอใหญ่ๆะพี่น้องนะเก็บไนเขาสิเอาได้หรือบ่พี่น้องเพิ่น่ะเสลำเนาะพี่น้องเนาะนลำสิหลายแต่นอมนนึงแลมันอยู่ในหลเบิดใหญ่หลพี่น้องเอ้ย เอาบาดายได้พี่น้องมันอยู่ในโถดเนาะมันใหญ่อยู่เดี๋ยวเขาเอาแอานอนต่ที่เอานะอนตะนี้เอาเนาะนี่โอ้อยใหญ่เนาะอ,อยู่หนันให้ใหญ่พี่น้องค่ะเขาเอาบ่ไดายเน,น,น,นาะดิโนยังในกระตาหันเนาะพี่น้องซับเอาเอ้ยซับเอาซับเสียมันตนนิดตกส่วนสีลายเลย ถ้ามันใหญ่เกินไปไงอู้พี่น,อยยน้องใหญ่เนาะพี่น,อน้องเ <c oughs> นาะเบิ่งสภาพคนเอาพี่น,อน้องเ <c oughs> <c oughs> นี่ยเหนยละนี่เนาะหน่อไม้ครับนี่มันหน่อใหญ่ดีอยู่ไหนคะเอาบอริษอนพี่น้องเอ้ยเข้าบริษเดี๋ยวเบิ่ง์ขากายมันพี่น้องแบบ มันก็นอนหญ่อยู่ได้ใส่ห่ากายมาอู้พี่น้องใหญ่อีดี้น้องพี่น้องเนาะเราทำการขุดแต่ขุดลงขุดลงใหญ่เองในเอื้อยดามเสียมเขาก็แบบมันอันตรายอีดีนะแบบมันโหดปลาเดื่อนแห่งเลยีแต่มันสีออกพี่น้องนั่งยืนนี่อู้พี่น้องนอนยายน้องพี่น้องมานั่งดินสับนาปิตาวานนอนนอนกะแล้ใหญ่อีดีคือเสียบเนาะ pha bóc dòng người ô vĩ đỏng ơi xiyam học cả đài ô lại chân chăm chăm đời hỏi hiến thăm nữa nó thăm anh hà nịt lại leng nịng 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 nhìn nịng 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 nịng

มาอนามัยเนาะอู้น้อยใหญ่ยอมแนวอีดีเอาหลอีบ่อ่ု်ก็ตายสิเอาได้รีว ah ิวหน่อไม้ได้ยาวดีพี่น้องโอเคพี่น้องเดียวฮกะสิขุดนอมต่อนะพี่น้องเนาะเสียมฮกะมักออกอีดพี่น้องำเสียมงนี่เนาะพี่น้องนอม น้อยใหม่เยอะจ้าขุณผักคุณกระแม่ผักหนีกระไลอีดี้พี่น้องโอ้มันจะนอใหญ่พี่น้องเอ้ยขั้นขั้นเรีอขอนหอมิเสือกแรกขันเอ้เรียมันกับบอดนะพี่น้องโอ้ยขัข้างข้าวบ๊วยมหาทะเลพี่น้องเนาะข้าวกระไดนอใหญ่นอยาวเอ้ได้ดยใหญ่ๆนะพี่น้องข้าวขานี่เนเวลพี่น้องซมือแนวนีบอดายดองสบายพี่น้อง มันมแม่มพี่มือของแท้พี่น้องจ้าหนับตาหวานนะพี่น้องเนะาะใหญ่ดีเนาะคือสีหวานแดงพี่นอ้องเบิ่งตัวจริงหา่างจากใกล้ด้วยนี่อันนี้มะเบิ่งนี้ตัวสีดํเบิ่งสภาพผููท้ายนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้นี่เนาะพี่น้องตอนนี้หาก็ได้นาะใหม่เต็มกระตาแล้วเนาะเดี๋ยวหอก็สีเมื่อแล้วพี่น้อ,นนองาอเพราะ่าตอนนี้มันกระคำแล้ว สีน่คนหาหน่อไม้พี่น้องห่อน,อนโอเคพี่น้องตอนนี้เขากสดผ้าพี่น้องมืออนะไรเนาะเพราะว่าเขากาดสีผ้ากันเมืออไรเนาะกับน้องสาวมากันสองคนกับซอแอมเนาะเขากสีผ้ากันมืออลไรเพราะว่าตอนนี้เขายูหนามแหงเลยแนตะ่ก็หน่อไม,ม้นะเขากไดอะไรเต็มกระตาแลวเนาะเขากสีผ้ากันเมือเนาะพี่น้องเนาะโอเคเขาก็เมื่อน้ากันเลยจ้ะไปเดี๋ยอากาดสี หาเมือ่อ,น,อน้อพี่น้องเมื่อร้ายพี่น้องเลยกวัวสิได้เนาะองใหม่นาะพี่น้องโอ้ยต้องผ่านถูกกว่าสัตว์โอ้ยหนักอ้อพระโอเคตอนนี้พี่น้องขา้ากะพากันย่างเมืองน้อพี่น้องเนาะพากันย่างเมืองทางนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้กามันคาแล้วเนาะเอากาสีพากันเมื่อเพราะว่า้าเขาสีเมื่อปอกเมื่อต้อมอมียังพนักพี่น้องมันกาสีคำเนาะสีบัวไหลกินเมื่อนี้เนาะสารบันนี้เขากะสีเมื่อแล้วพี่น้องเนาะบายบายโอเคพ,พี่น้องสารับคลิปนี้สาระกาสีข้อจบคลิปไว้สำนีเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์ให้สาระในเรื่องพี่น้องเ้ว้อเพื่อ,นนอเป็นกําลังใจให้สาระเฮ็ดคลิปในรัฐไปแต่ว่ามันนี้กาสีข้อต,ตัวไปก่อนบายบาย